สวัสดีครับ อยู่กับผม Tergky อีกแล้วนะครับในวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาถ่าย ดอกไม้คูนนะครับ ด้วยเลนส์สามสิบหกเท่านะครับ อ่าอันนี้นะครับผมจะใช้ร่วมกับมือถือ Samsung Galaxy เอส สิบ ของผมนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะประกอบเลนส์เข้าไปยังมือถือของเราก่อนนะครับ ในการถ่ายนะครับเราจะต้องใช้คู่กับขาตั้งกล้องนะครับ เพื่อลดการสั่นของภาพนะครับ หลังจากที่เราใส่ขาตั้งกล้องเสร็จแล้วนะครับ ในการปรับกล้องนะครับ เราจะตั้งเป็นโหมดวิดีโอโปรนะครับ แล้วก็การทำโฟกัสเราจะใช้แบบ manual นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งโฟกัสทั้งมือถือแล้วก็ในส่วนของเลนส์ให้พอดีนะครับ อันนี้ผมก็ได้ ภาพเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพกันเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างล่ะครับเพื่อนๆสำหรับดอกไม้คูนที่ผมถ่ายในวันนี้นะครับอันนี้ผมถ่ายในตอนเย็นของวันที่ผมมาทำงานนะครับ ใครที่อยากได้เลนส์นะครับ ผมไม่มีตะกร้าให้นะครับ อันนี้ผมก็สั่งซื้อมานะครับเพื่อนๆ ใครที่จะซื้อก็ดูที่ร้านค้าด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Tergky ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ